ที่เขาเชื่อฟังเธอมาตลอดก็เพราะว่าเขารักเธอที่สุดไง โอ้ยไอตัวเล็กของเขาโตเต็มวัยที่ผ่านมานะพูดจริงๆนะครับ เขาคนเต็มใจ happy
ติ๊กตอกตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กติ๊กตอกตอกตอกติ๊กตอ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 ก
Right now, lick it good, lick this just like you should. My neck, my back, lick my just like that.